ใคร capture แล้วกดเก้านะคะ ใคร capture แล้วกดเก้านะคะ ใคร capture แล้วกดเก้านะคะฝนตกหนักมากค่ะเจ๊อยุธยาอยู่ใกล้กันนะเจ๊อยู่สุพรรณแต่ก็มีมีความแบบคึมคึมอยุธยาฝนตกอยุธยากับสุพรรณติดกันนะคะแต่บ้านเจ๊ไม่ตก นะคะ capture แล้วกดเก้าค่ะช่องทางการซื้อ <laughs> กูกูกระเจเออ capture แล้วกดเก้าค่ะกราบสวัสดี สามพันห้าร้อย ท่านเนี่ยทุกคนช่วยแชร์มันขึ้นมาเลยเห็นไหม ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆช่องทางการซื้อปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะอ่า เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังมองหาที่ซื้อที่แทงสามารถจิ้มลิงก์ที่ปักหมุด add ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดไปซื้อไปแทงได้นะคะร้านนี้รับทุกหวยรับทุกหุ้นสามตัวตรงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสามตัวโต๊ดบาทละหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองตัวบาทละเก้าสิบห้าทุกหวยทุกหุ้นบาทละเก้าสิบห้าหมดนะคะจ่ายจริงจ่ายชัวร์จ่ายไวโอนไวจ่ายจริง add ไลน์ไปแล้วส่งเลขส่งโพยโอนเงินได้เลยถูกแล้วแจ้งหมายเลขบัญชีไปนะคะเดี๋ยวเขาโอนเงินให้นะคะอ่ะ capture กดเก้าใครกดเก้าขอให้ร่ำขอให้รวยนะจ๊ะ โชคดีค่ะ เลิศ แต่จริงๆวันนี้เด่นแปดกับเก้าขออนุญาตฟันที่เก้านะคะ ขออนุญาตฟันที่เก้าวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีขอให้เราไปเฮงๆปังๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอให้เราเฮงๆปังๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ